มาเด้อจ้า มื้อนี้ถ่ายอยู่บ้านเมืองนนท์เด้อจ้า มื้อนี้อากาศดีดี ลมเย็นซวยๆ นี่จ้ะ อากาศดีแฮงมื้อนี้ ซุมื้อว่าซั่นฮ้อน มื้อนี้ลมเย็นดีคักจ้ะ ต้นไม้ก็งามงามนี่ ลมก็เย็นคัก ต้นบักม่วงกำลังแตกยอด นี่จ้ะ บรรยากาศเมืองนนท์เด้อจ้ะเด้อ ลมเย็นซวยๆ นี่จ้ะ โอ้ว้าว ลมเย็นคัก นี่จ้ะ มาเที่ยวเมืองนนท์นำกันเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ลมเย็นคัก นี่จ้ะ ต้นไม้ก็งามงาม